English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X เป็นอะไรมากไหมคะเนี่ย น้องอย่ามาตายตรงนี้อดทนเอาไว้ Hang in there. Hang in there. จงอดทนเอาไว้ น้องคะอดทนเอาไว้นะคะน้อง หายใจลึกๆ น้อง หายใจลึกๆ น้องไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวพี่อยู่เป็นเพื่อนน้องเอง พี่จะไม่ทิ้งไปไหนแน่นอนนะน้องนะ I'll stay by your side. I'll stay by your side. ฉันจะอยู่ข้างๆคุณเฮ้ยน้องเอ๊ะดีขึ้นบ้างไหมคะเนี่ย
ขอบคุณครับ
ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ I can't thank you enough. I can't thank you enough. ขอบคุณมาก ๆ ฉันรู้สึกซึ้งใจจริง ๆ แต่น้องคะ พี่ขอร้อง ช่วยติดกระดุมเถอะค่ะ พี่เห็นแล้วมันใจหวิว ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ